มีไปลอยไหมอ่ะสมัยพ่อใหญ่อยู่ สมัยแบบเป็นหนุ่มๆเลยเขามีลอยกระทงไหม
ลอยกระทง
ที่ไหนอ่ะ
สระแก้วอ่ะ
ลอยสระแก้วนู่นนะ
สระแก้ว
ไปไงอ่ะ
สระแก้ว
ไปยังไง
รถ มีรถไป
มีรถไป ไม่ใช่หมายถึงแต่ก่อนเลยอ่ะแต่ก่อนเป็นหนุ่มๆอ่ะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเขามีไหมแต่ก่อน
มีของใครบ้านใครบ้านมัน
บ้านใครบ้านมันเอาแล้วไปลอยที่ไหนกัน
ลอย ตามสระนะ
ตาม
สระ
อ๋อสระน้ำเนี่ยนะ
เต็ม
อืม ในวัดไม่มี
ไม่มี คนละสระ
อ๋อ พระต้องลอยไหม
นะ
พระก็ไปลอย
ไป
ไปนะ สระใครอ่ะ
ไปอันเดียวอันนี้นะ
เนี่ยสระตรงไอ้ทุ่งนาเนี่ย
เออ
แล้วตรง คลองหน้าวัดเขาแก้วอ่ะ
อะไรกับของเรื่อง ของชาวบ้านโน้น
อ๋อนั้นคนละหมู่บ้านกัน เคยไปลอยนู่นไหม
ไม่ไป
ไม่ไป ลอยแต่แถวนี้
ลอยเฉยๆ
อืม โอ้มีลอยกระทงมาตั้งนานแล้วนะ มีลอยกระทงมาตั้งนานแล้วนะ
นานแล้ว
อ๋อ